สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมอ่ะวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับกับการ reaction นะครับ วันนี้เราจะมา reaction pilot teaser นะครับผมกับซีรีส์เรื่องใหม่เหมือนกันนะครับ ที่จะมาในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ กับเรื่องสุดที่รักนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Wish Me Luck นะครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นอ่ะซีรีส์วายนะครับผมวัยทำงานอีกแล้วนะครับผมเราเพิ่งเห็นวัยทำงานออกมาที่เพิ่งออกมาตอนล่าสุดเนี่ยคือค่อยๆรักนะครับผมตอนนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่พูดถึงวัยทำงานเหมือนกัน พูดถึงวัยทำการทำงานของบริษัทที่เป็นเหมือนเอเจนซี่โฆษณานะครับผมครีเอทีฟนะครับผมแล้วก็จะมีงานเกี่ยวกับพวกในครีเอทีฟนะครับเอเจนซี่โฆษณาต่างๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของสายงานที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นเคยมากเพราะนี่ทำงานสายการเงินนะครับผมก็ต้องไปดูสายงานฝั่งนั้นบ้างนะครับผมซึ่งสายงานฝั่งนั้นจะเป็นฝั่ง marketing จ๋าๆเนาะซึ่งตัวนิยายเนี่ยถูกแต่งโดยคุณปีเตอร์สวีทนะครับผมซึ่งแต่งถ้าจำคุณคุณชื่อนี้ก็คือคนที่แต่งเรื่องของ Sotus The Series นะครับผมนิยายชื่อดังสมัยก่อนเลย แล้วก็มีเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้แต่งออกมานานแล้วแหละหลายปีแล้วนะครับนิยายเรื่องนี้ปกเรื่องตอนตอนเรื่องย่อของนิยายเรื่องนี้จะเกี่ยวกับหนุ่มนะครับผมเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เรียนสถาปนิกนะครับผมแต่ระหว่างเรียนเนี่ยเขาทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ทำงานเหมือนกับเป็นแบบพนักงานตามแบบแคชเชียร์นะครับผมตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆอะไรเงี้ยและเพื่อนว่าก็จับพลัดจับผลูมาเจอพระเอกของเรานะครับพระเอกของเราเนี่ยก็คือชื่อชายนะครับเป็นคุณชายสมชื่อนะฮะก็เป็นเหมือนเป็น director ของบริษัทเอเจนซี่โฆษณาชื่อดังเลยแหละแล้วก็เพื่อนว่าเพื่อนว่าในองค์กรเขาเนี่ย เออเพิ่นว่ามีหนอนบ่อนไส้นะครับผมเป็นมาจากองค์มาจากองค์กรคู่แข่งแล้วเขาเนี่ยอยู่ในช่วงของการตามหาว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้ ที่อยู่ในบริษัทของตัวเองเนี่ยเพิ่นว่าได้รักหรือหนุ่มอนุรักษ์เนี่ยที่เป็นแบบว่าหนุ่มซุปเปอร์มาร์เก็ตคนนี้แหละเข้ามาช่วยนะครับผมและเพิ่นว่ารักเนี่ยก็มีความสามารถนะเรียนสถาปัตย์มาเนาะก็มีความสามารถด้านครีเอทีฟด้วยก็เลยดึงรักเข้ามาทำงานเป็นเหมือนแบบว่าในองค์กรของตัวเองด้วย แล้วก็ช่วยกันสืบหาคนร้ายนะครับว่าใครคือคนร้ายที่เป็นหนอนบ่อนไส้ในองค์กรของเราอะไรเงี้ยนี่คือเรื่องย่อไปถึงประมาณนี้ ก็คือเป็นจริงๆแล้วเขาบอกเป็นนิยายวายที่เป็นฉากแบบว่าแบบฉากหวานอย่างเงี้ยหรือฉากรักกันน้อยมากนะครับผมเพราะหลักๆเนี่ยคือเป็นการตามสืบหาความจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับว่าในบริษัทของเรามีใครเป็นหนอนบ่อนไส้อะไรแบบนี้นะครับเล่นเหมือนก็จะเป็นกึ่งสืบสวนสอบสวนมากกว่าซึ่งเป็นการสืบสวนสอบสวนในแบบในมุมของออฟเป็นออฟฟิศและการออฟฟิศสืบสวนสอบสวนนะครับผมในเชิงแบบนั้น แล้วก็เป็นเรื่องความรักเล็กๆน้อยๆแต่เขาบอกเป็นนิยายที่สนุกมากๆนะครับถึงแบบฉากวายไม่ได้เยอะฉากหวานไม่ได้แยะนะครับนะครับผมหรือฉากรักๆน้อยมากๆแต่เขาบอกเป็นนิยายวายที่สนุกมากๆเรื่องนึงเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่น่าติดตามอีกอย่างหนึ่งได้น้องณนะครับผมมารับบทของชายนะครับผมแล้วก็ได้เฟียสมารับบทของอนุรักษ์หรือรักนะครับผมเพราะสองคนนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยพูดเลยว่าเป็นแบบเราได้คนเก่งสองคนนะครับสองคนนี้มีของมากๆแสดงเก่งมากทั้งคู่นะครับผมเราได้คนเก่งทั้งคู่มาอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับผมแล้วเฟียสเนี่ยเคยรับวายมาก่อนนะครับแต่พี่ณเนี่ยไม่เคยรับบทวายเลยนะครับเพิ่งเลยเห็นณเล่นวายเนี่ยก็ตอนเล่นตอนเออ KinnPorsche The Series นะครับผมมีความเป็นตัวร้ายด้วยนะครับผมแล้วพอสองคนนี้กลับมาเจอกันในเรื่องนี้ รู้สึกว่าเราจะได้เห็นการแสดงที่แปลกใหม่ แล้วก็เป็นการแสดงที่แบบสดใหม่ของทั้งสองคนนะครับอีกอย่างหนึ่งคือสองคนนี้เล่นบทแบบลึกๆได้ด้วยนะครับผมฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนคิดว่าสองคนนี้พอเล่นบทแบบนี้น่าจะเอาอยู่ด้วยนะฮะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นในออฟฟิศซึ่งน่าติดตามมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวขอไปดู Pilot Teaser ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นขอขอบคุณทาง Bri Brave Hub ก่อนนะครับที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Pilot Teaser ครับผมเรื่อง Wish Me Luck นะครับหรือสุดที่รักครับผม
เจ๊คิงสวัสดีครับ
ซื้ออาหารสำเร็จรูปแบบนี้ ต้องเป็นนักศึกษาปั่นงานโต้รุ่งชัวร์ ส่วนคนนี้อาหารคลีน ลดน้ำหนักอยู่แน่ๆ สิ่งที่ผมชอบคือการวิเคราะห์ลูกค้านี่แหละครับ โหโคซอส หรือว่าจะเป็น
คุณชาย เอ่อ
อันนี้เขาใช้ auto sub แน่เลยอะ
มาทำอะไรที่นี่ครับ
เขาไม่ได้ใส่ซับอิงจริงๆ
มาจีบ จีบไปทำงาน รีบตามมาเลย
เอ้ยคุณชาย ผมยังไม่ได้คิดเงินเลยคุณชาย
เร็ว ที่เห็นอยู่บนบอร์ดก็คือ storyboard ใหม่นะครับ เป็น draft ที่สอง ที่นำมาเสนอ
ความเท่ของบอสผมอยู่ที่ความเก่ง
ครับ เฉพาะทาง
และความจริงจังนี่แหละครับ
ไม่ เพราะว่าตัวหนังค่อนข้างรัก ตั้งใจฟังอยู่หรือเปล่า
ฟังอยู่ครับ
น้องเฟียนเล่นเรื่องนี้น่ารักอะ
การจะเป็นนักโฆษณาที่ดีได้เนี่ย คุณต้องรู้จักสินค้าก่อน เอาไปชิมดูว่ารสไหนอร่อยกว่ากัน
ฮะ นี่มันอาหารหมานะคุณชาย ผมต้องกินจริงเหรอ
อีกรสหนึ่ง งานต่อไปของเราเป็นงานโฆษณาลิปสติก ลองทาให้ผมดูหน่อย แล้วก็บอกด้วยว่าเป็นยังไง
มันก็นุ่มดีนะครับ
ฉันแพ้นะฉันแพ้นะ
ก็โอเคนะ
โห พี่ทีเลี้ยงเทอราเรียมด้วยเหรอครับ เออดิ ของพี่มีแต่ของเจ๋งๆนั่นเลยอ่ะ
ต้นน้ำก็มาเรื่องเนี้ย
ผมสู้ไม่ได้เลยพี่ที นี่มึงเลี้ยงด้วยเหรอ อืมเฮ้ยวันหลังเอามาดูบ้างดิ อืม โอ้
ค่ะทุกคน ทุกคน look at this ค่ะ งานโฆษณาของ Agency เอ ที เอ็ม ค่ะ ถ่ายงานคอนเซปต์เดียวกับเราเป๊ะเลยค่ะ วิวิวัฒน์บริษัทเรามีหนอนบ่อนไส้ค่ะ
หนอนบ่อนไส้มาแล้ว
ชายคิดว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้ครับ
งั้นคุณก็ช่วยผมสืบสิ
ใครกันแน่ที่เป็นหนอน พี่พิมพ์
นี่
Copywriter
ทุกอย่างมันไปตามแผนใช่ไหม
พี่ที Art Director น้าใจ graphic design
ทำได้ดีมาก
เจวีวีแอดมิน
อุ้ยแต่ละคนคือแบบว่า cast ออกมาดีนะ
คุณเหมยหัวหน้า เอ อี
พิกเลต
ผู้ต้องสงสัยคือหนึ่งในห้าคนนี้
พิกเลตแน่นอนฉันว่า
ทำไมคุณชายเขาต้องใช้มึงสืบทำไมเขาไม่สืบเองวะ
จูเนียร์ก็เล่นด้วย
หรือว่าเขามีอะไรปิดบังมึงปะวะแล้วที่มึงทำงานสองที่มึงไหวเหรอกูว่ามึงเลือกสักที่เถอะ
คุณจะไม่ทิ้งผมไปไหนใช่ไหม
ครับ ผมจะไม่ทิ้งคุณไปไหน แต่ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม คุณมีอะไรปิดบังผมอยู่หรือเปล่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ความสัมพันธ์ของเราคืออะไรกันแน่
ที่ผ่านมาระหว่างเรามันคืออะไรอะคุณชาย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ชายณภัทรต้นน้ำคู่กับจูเนียร์ใช่ไหมทัดกับทีทีกับทัด โอ้ยอยากดูอ่ะโอ้ยดีแน่ๆเลยอ่ะคือการแสดงแต่ละคนคือแบบปังๆทั้งนั้นน่ะ โอ้ย อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบ cast นักแสดงมาเป๊ะปังมากนะครับแต่ละคนคือแสดงแค่แบบจะฆ่ากันอยู่แล้วนะฮะ เฟียสเอยนะเอยนะครับโหคู่นี้คือการแสดงเด็ดมากและเล่นกันเข้าคู่กันแบบ คือเราไม่ตอนที่เห็นโปสเตอร์ออกมาเนี่ยไม่คิดว่าเคมีจะดีขนาดนี้นะครับเพราะว่าพอดูเป็น teaser แล้วคือแบบโหเคมีสองคนเข้ากันได้แบบมากๆนะครับแบบแบบอึ้งมากเราไม่คิดว่าเคมีจะดีขนาดนี้อีกคนหนึ่งคือทัศน์กับทีนะครับผมทัศน์เนี่ยก็คือจูเนียร์ทีก็คือต้นน้ำนะครับผมสองคนนี้โอ้โหต้นน้ำคือการแสดงเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะฮะเราได้เห็นฝีมือฝีไม้ลายมือของต้นน้ำไปในหลายๆเรื่องนะครับผมส่วนเป็นตัวแย่งซีนเลยก็ว่าได้คนนี้ส่วน ทัศน์เนี่ยก็คือว่าในบทก็คือจูเนียร์จูเนียร์เนี่ยคือจูเนียร์คือเขาเป็นคนที่แสดงเก่งมากอยู่แล้วอีกคนหนึ่งนะครับผมคราวนี้เราได้คนเก่งสี่คนมาเล่นเป็นแบบทั้งบทรองบทเอกอะไรเงี้ยแล้วยังได้แบบตัวละครอื่นๆที่เป็นประกอบในเรื่องคือแต่ละคนก็เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วได้พิกเลตมาด้วยพิกเลตน่าจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นหนอนบ่อนไส้นะมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับผมว่าเป็นตัวละครเด่นแบบฉายออกมาเลยครับผมในอยู่ในกลุ่มผู้ต้องสงสัยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าพิกเลตอาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยจริงๆก็ได้อืมทีนี้ก็ถามว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงถามว่าเรื่องราวที่ดูแล้วอ่ะเขาน่าจะเป็นเหมือนที่นิยายเขาเคยบอกว่านิยายค่อนข้างจะเป็นการทำงานจ๋าๆเลยครับผมเกี่ยวกับทำงานในองค์กรจ๋าๆเพราะฉะนั้นคิดว่าเรื่องนี้คงพูดถึงการทำงานแบบ marketing นะครับผมเอเจนซี่ต่างๆจริงจังเราจะเห็น part ครึ่งแรกของการทำ teaser เนี่ยจะเห็นว่าเขาจะพูดถึงการทำงานเนาะแบบว่าจะขายสินค้าลูกค้ายังงงยังไงจะหาวิธีเจาะตลาดยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำโฆษณาแบบไหนแล้วก็ตัวของคุณชายเนี่ยเขาก็ได้ตัวของ เอ่อรักเนี่ยมาช่วยเหลือในการทำงานนะครับเพราะรักเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตนะครับผมเวลาลูกคงลูกค้าเข้ามาจะสังเกตว่าเขาเป็นพฤติกรรมแบบไหนชอบคนแบบไหนก็เลยเอาความสังเกตของเขาเนี่ยมาทำงานในเชิงครีเอทีฟแล้วก็ทำงานด้าน marketing ที่ช่วยเสริมบริษัทของเขาด้วยอะไรเงี้ยก็มาจีบในทุกๆวันเพื่อจะจีบให้ไปทำงานแล้วยังไม่ได้จีบจริงจีบให้ไปทำงานก่อนแต่ทีเนี้ยมันมีเรื่องของเบื้องอดีตที่มันเคยผ่านมาเราเหมือนกับที่เขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าคุณชายแบบอดีตเคยเจออะไรมานู่นนี่นั่นซึ่งอันนี้เราไม่ได้อ่านนิยายเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอดีตเขาเคยเจออะไรมาไม่ต้อง spoil นะครับผมคิดว่าเดี๋ยวรอดูกันตอนนั้นคิดว่ามันต้องเป็นอดีตอะไรสักอย่างแหละที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณชายเขาแบบรู้สึกดีต่อตัวของรักด้วยส่วนหนึ่งไม่รู้ว่าอดีตมันเคยเจออะไรกันมาต้องรอดูว่าเป็นเรื่องอะไรคือสิ่งคือสิ่งที่น่าสนใจคือเราไม่รู้ว่าปมของพระเอกคืออะไรนะครับเขามีปมอยู่ปมเหมือนกันแล้วคือตัวรักของเราเนี่ยพยายามจะหาปมว่าคุณชายมีปมอะไรนะครับผมเพื่อจะได้ช่วยเข้าไปแก้ไขปมตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนี้ด้วยความที่มันเป็นบอกว่าซีรีส์แบบทำงานแต่จ๋าไม่ค่อยเห็นฉากหวานนะครับผมเลยไม่แน่ใจว่าใน teaser นี่คือฉากหวานอันน้อยนิดหรือเปล่าที่เขาออกมาหมดใน teaser นะครับแต่คิดว่าถ้ามาประมาณนี้ไม่ต้องเยอะนะครับมาแบบนี้ทุกๆ อี พี แค่นี้ก็มีความสุขแล้วแค่นี้ก็อมยิ้มแล้ว คือมันไม่ได้หวานมากจนเกินไปแต่รู้สึกว่ามันหวานกำลังพอดีสำหรับคนแบบเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเรากับแฟนถ้ารู้สึกว่าเจอแฟนในออฟฟิศหรือว่าเราทำงานออฟฟิศแล้วมีความรักกันนะรู้สึกว่าความหวานระดับประมาณนี้คือความหวานที่เราแบบรู้สึกมีความสุขอะเดินจับมือกันเอาใส่พิงกันไปกินข้าวด้วยกันมันเป็นความหวานที่เราสัมผัสได้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้และใกล้ตัวเรามากพอที่จะเข้าใจมันได้ง่ายๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าประมาณแบบเนี้ยโอเคแล้วแล้วยิ่งแบบเคมีสองคนดูแบบแค่จ้องตากันก็เข้ากันแบบเข้ากันมากแล้วอะระหว่างตัวน้ากับตัวเฟียสตอนแรกแบบคิดว่าจะไม่ได้เข้ากันได้ขนาดนี้พอดูแล้วพอหูเข้ากันมากๆเพราะฉะนั้นเราแค่ว่าความหวานประมาณเนี้ยโอเคแล้วไม่ต้องแบบมากกว่านี้มากกว่านี้ก็จะดีมากแต่คือแค่ประมาณนี้รู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วโดยแบบอยากให้แบบว่าหายไปเลยหรือแบบว่าเป็นสืบสวนจริงจังหรือว่าเป็นแบบทำงานจริงจังอย่างเงี้ยอาจจะแบบ นิดนึงแต่ถ้าสมมติว่ามาแล้วเนี่ยขอให้มาแบบเบาๆค่อยๆค่อยๆมานะครับผมมาทีนี้ที่ในทุกๆ อี พี อย่างเงี้ยกำลังดีชอบอ่ะโอเครอดูแล้วกันครับเรื่องนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก็สุดที่รักนะครับผมแล้วเราได้น้องจูเนียร์จูเนียร์ก็เพิ่งออกมาจากนาดาวเนาะเพราะนาดาวเขาเพิ่งแบบยุบค่ายไปนะครับผมเราคงได้เห็นผลงานของจูเนียร์ อีกหลายๆเรื่องแหละที่จะตามมาพูดเลยว่าจูเนียร์ก็คงมีหลายเรื่องนอกจากเรื่องนี้ก็คงมีหลายเรื่องที่จะตามมาในอนาคตนะฮะก็รอติดตามด้วยครับสำหรับของน้องจูเนียร์เนาะแล้วก็เรื่องนี้เป็นผลงานน่าจะวายเรื่องแรกของน้องณด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยส่วนเฟียนี่ก็เป็นตัวเอกเรื่องแรกด้วยนะครับผมที่แบบขึ้นมาเป็นแบบ ตัวละครเอกเลยนะครับผมของซีรีส์วายเพราะฉะนั้นก็คือจับตาดูน้องไว้ให้ดีนะครับผมว่าน้องเก่งมากๆเราดูน้องจากหลายเรื่องแล้วเฟียสเป็นคนหนึ่งที่มีศักยภาพสูงมากในเรื่องของการแสดงนะครับผมก็คิดว่าพอเรื่องนี้มาเข้าคู่กับณเนี่ยตอนและเจอเคมีแบบนี้เข้าไปการแสดงแบบนี้เข้าไปเนี่ยเชื่อเลยว่าหลายๆคนดูแล้วน่าจะชื่นชอบกันนะครับอ่ะก็รอดูกับซีรีส์เรื่องนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ Wish Me Luck ครับหรือสุดที่รักนะครับผมเราคงจะเห็นซีรีส์การทำงานซีรีส์วายอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นวายทำงานที่มีความรักของหนุ่มสาวออฟฟิศนะครับผมที่เกิดขึ้นในออฟฟิศแล้วดูซิว่าจะน่ารักขนาดไหนรอติดตามชมแล้วกันในปี สองพันยี่สิบสาม ทีนี้เนี่ยติดนิดนึงคือด้วยความเป็น Pilot Teaser เนาะคนดูทั้งโลกเนาะคิดว่าอยากจะให้แบบว่าใส่ซับอีกนิดนึงนะเพราะว่าอิงซับที่ใส่ลงไปเนี่ยรู้เลยว่าแปลด้วย auto translate มาจากภาษาไทยนะครับผมแบบรู้สึกแบบเออเสียดายนิดนึงเพราะว่าบางทีมันมีหลายๆศัพท์ที่มันไม่ตรงแล้วพอมันดูแล้วบางทีมันขัดนิดนึงนะครับคิดว่าคนที่เป็นต่างชาติที่ดูจะไม่ได้เข้าใจ meaning ทั้งหมดอะไรเงี้ยอยากจะให้ใส่ซับอิงจริงๆถ้าใส่ไม่ไหวใส่ไม่ได้ส่งมาทางนี้นะครับ มีทีมแปลอยู่นะครับผม Translot นะครับผมของของช่องเรานะครับผมเดี๋ยวช่องเราช่วยจัดการให้นะครับส่งมาได้นะครับมีฝากฝังได้นะครับช่วยเหลือพร้อมช่วยเหลือนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องไหนที่อยากจะใส่ซับอิงแต่ไม่มีแบบไม่ไม่สามารถจะใส่ได้นะครับส่งมาทางนี้ได้เดี๋ยวช่วยเหลือได้นะฮะ โอเควันนี้พี่แฮมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและสี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าคอนเทนต์อื่นๆในอนาคตนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย